คนที่ปลูกฝีก่อนปี 2517 เนี่ยปลูกไปแล้วเมื่ออดีตการตอนนี้เนี่ยยังมีภูมิคุ้มกันที่จะต่อสู้กับฝีดาษลิงตอนนี้ได้ไหมครับหรือว่านานแล้วต้องไปฉีดกระตุ้นครับ
ครับ โดยหลักการของโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษ การปลูกฝีเนี่ยเราปลูกฝีครั้งเดียวสามารถป้องกันไข้ทรพิษได้ตลอดชีวิต
ครับ
นะฮะเพราะว่าการปลูกฝีนี่เราใช้เชื้อเป็น นะฮะเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ยภูมิต้านทานหรือหน่วยความจำของภูมิต้านทาน ยังคงอยู่ในคนคนนั้น หรือพูดง่ายๆว่าโรคฝีดาษหรือโรคไข้ทรพิษเนี่ยเป็นได้ครั้งเดียวในชีวิต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าคนที่ปลูกฝีแล้วครั้งเดียวเนี่ยน่าจะยังมีภูมิต้านทานอยู่ นะแต่ประสิทธิภาพของภูมิต้านทาน บางคนอาจจะลดลงไปบ้าง นะครับนะฮะถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันยังน่ากันได้เกินกว่า80%
ครับ อืมครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสล่ะครับจะช่วยได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
ครับ
สุกใสกับโรคฝีดาษเป็นคนไวรัสคนละกลุ่มห่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะฮะไวรัสฝีดาษเกิดจากกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
pox ไวรัส นะครับ ส่วนสุกใสเกิดจากไวรัสในกลุ่มของเฮอร์ปีส หน้าตาไม่เหมือนกันเลย ลักษณะตุ่มที่ขึ้นของสุกใสกับตุ่มที่ขึ้นของ ฝีดาษไม่เหมือนกันเลย ผมเคยเห็นตุ่มหนองของที่เราปลูกฝี ฝีดาษเวลาขึ้นมันจะขึ้นระยะเดียวกันหมดสุกพร้อมกันหมด นะครับแต่ของสุกใสนี่นะครับเวลาคนเป็นเนี่ยตุ่มที่มันขึ้นเนี่ยมันสุกไม่พร้อมกัน
ครับ
บางตุ่มก็แค่แดงบางตุ่มพุใสแล้วบางตุ่มแตกแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นระยะการสุกของสุกใสเนี่ยไม่พร้อมกัน แล้วสุกใสส่วนใหญ่ขึ้นตามลำตัวก่อนแล้วค่อยกระจายไปที่แขนขา แต่ฝีดาษส่วนใหญ่จะขึ้นตามแขนขาก่อนแล้วเข้าสู่ลำตัว นะฮะและลักษณะของตุ่มของฝีดาษจะเป็นฝีดาษเนี่ยมันจะหวำตรงกลาง นะผมเคยเห็นนี่ผมรู้เลยว่ามันหวำตรงกลาง
ครับ
นะครับที่เคยเห็นนี่หมายถึงเห็นจากการปลูกฝีนะครับ
ฮะ
นะฮะครับแต่ตุ่มของสุกใสเนี่ยไม่มีหวำเลย ใสแล้วก็ เปล่งเลยแบบนั้นนะครับนะฮะไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง นะผมคิดว่าผมเนี่ยสามารถแยกออกได้
ครับ